Stick War Saga สัปดาห์นี้นะครับ เราจะได้เล่นเป็นพวกสเปียร์ลอสวลาดหน้ามาโลไคโมโลไคแล้วก็อาชิตกับมาจิตนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะไปเล่นเป็น wrathnar กันนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาสร้างกองทัพที่เหมาะกับ wrathnar แล้วกันนะ เอาละแม่ทัพ wrathnar ใช่ไหม ความสามารถนะครับก็คือ Asphalt Slam นะครับ wrathnar จะกระโดดขึ้นไปบนอากาศนะ แล้วก็ทำการโจมตีลงมานะครับ คือจะลอยอยู่กลางอากาศ ห้า วิเนาะ แล้วก็มี skill Lava Quake นะครับที่ต้องอัพ temple หนึ่งนะครับ ก็จะทำการฟาดดาบไปข้างหน้านะ แล้วก็ปลดปล่อยลาวาออกมานั่นเองนะครับ แล้วก็ประวัติของ wrathnar นะครับก็คือเขาเป็นผู้ก่อตั้งซอสวานั่นเองนะ แล้วก็ไปแพ้ไซฟอนนะครับในงานประลองนั่นเองนะ ในงานประลองหาผู้สืบทอดกองทัพซอสวานะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเขายังเป็นผู้ก่อตั้ง Borderland Flame Feeder ด้วยนะ หลังจากที่ก่อตั้ง Borderland Flame Feeder นะครับ wrathnar ก็ได้เจอกับสุดยอดปีศาจนะครับลูน่าคอมนั่นเองนะ แล้วตัว wrathnar เองเนี่ยก็นำ Borderland Flame Feeder นะครับในการที่จะปกป้องดินแดนอินนามอต้าจากเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้นั่นเองเนาะ แต่ไม่ว่าจะปกป้องไงนะครับ สุดท้ายนะครับลูน่าขอบเจ้ายักษ์ดวงจันทร์เนี่ยก็ได้ถูกปลดปล่อยมาอยู่ดีนะ ก็เป็นประวัติคร่าวๆของแม่ทัพ wrathnar นะครับผม damage per sec สามสิบ ต่อวินะครับ แล้วก็ damage ปกติ สามสิบห้า นะ เลือด สี่ร้อยห้าสิบ ใช้เวลาสร้าง ห้าสิบ วิกิน population เก้า นะครับ ใช้ทองในการสร้าง ห้าร้อยคิตันสามร้อย ครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปเล่นเป็นแม่ทัพ wrathnar กัน wrathnar เนี่ยเป็น unit ที่ไม่สังกัดฝ่ายไหนเลยนะ ไม่ใช่ทั้งออเดอร์แล้วก็ไม่ใช่ทั้ง Chaos นะครับ เป็นตัวละครอินดี้ครับแต่วันหน้าลงไปก่อนครับ แล้วก็นักนูอาชิดอนซิกเกิลวอร์ดไม่มี unit heavy เลย จะดีไหมเนี่ย ก็น่าจะไหวมั้งไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็เอาเป็นเลก spell ขอเป็นนี้ครับ Projectile Barrier Healing Wand อันสุดท้ายเอาเป็นอะไรดี ไหนๆก็เล่นไฟมาแล้วนะครับ อันสุดท้ายเป็น Blazing Bolt แล้วกันนะ แม่ทัพ wrathnar เราก็เป็นไฟเนาะ เราก็เล่นธนูไฟไปเลยนะครับ ดีหรือเปล่าไม่รู้ ลองดูนะ ก็อาจจะดีก็ได้นะครับ ไม่แน่ไม่แน่ลองดู โอเคครับผมมาคนนี้เอาเป็นคริสตัลก่อน เราใช้คริสตัลในการเรียกเหล็กนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะอัพ temple นะครับ เพื่อที่จะเป็นธนูไฟนั่นเอง บุกเลยดีไหม ต้องบุกแหละ เดี๋ยวรอซิกเกิลวอร์ดมาสักอีกคนนึงอีกสักคนหนึ่งนะครับ เราจะบุกละ มา มากันได้แล้วสี่คนโอเคครับสี่คนนี้ไปบุกเขาจะตั้งรับยังไง โอ้โห เปิดเหล็กใส่เลยครับผม ไหวป่ะไม่รู้เอ่อขึ้นเป็น wrathnar เลยก็ได้นะครับ ถ้าอย่างนั้นนะเราไม่ได้อะไรหรอกครับเนี่ยตรงนี้เราแค่ปั่นป่วนเฉยๆเราไม่ได้อะไรตรงนี้มากมายนักหรอก เราก็ตายตายไปเนี่ย มันได้อะไรเนี่ย ถามจริง คนเก็บแร่ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดคนละก็น่าจะพอ ถ้างั้นก็เอา temple มาเตรียมขึ้นเป็นนักธนูได้พี่ยามลองบังคับ wrathnar ดูแล้วกันนะ แล้วก็สั่งบุกเลยครับ แล้วปล่อย skill บึ้มบึ้มบึ้มนี่นี่นี่ตรงนี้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  บึ้มไม่โดนใครเลยบ้าบอ <laughs> ถ้าพี่อาร์มทำแบบนี้ล่ะ เปิดโล่แล้วก็เปิด heal ก็ได้อยู่นะ โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เล่นอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนเล่นดีๆ แล้วเราสามารถที่จะโจมตีเขาได้ไหมเดี๋ยวก่อนนะ ก็อยากจะโจมตีเขาอยู่นะ ไหวปะเนี่ย พี่อาร์มว่าน่าจะได้ Juggerknight น่าจะตายไปบ้างโอเคครับ Juggerknight ตายไปตัวหนึ่งแต่เราจะสู้ยังไงต่อนั่นแหละ ประเด็นคือเราก็ไม่ไหวเหมือนกันไง ถ้า Juggerknight เขาวิ่งมาใส่เรานี่เราอาจจะแพ้ได้เลยนะครับเนี่ย เปิดโล่เปิดเหล็กยิงปั่นป่วนมันอยู่อย่างนั้นแหละครับ ไม่มีอะไรหรอก เราไม่มีอะไรหรอก โอ้โหเขาวิ่งมาละกลับบ้านนี่ครับรออะไรเขาก็มี wrathnar เหมือนกัน สัปดาห์นี้มีแต่คนใช้ wrathnar เหรอเนี่ย อ่าเขาไม่มาก็หันกลับไปยิงครับ ปั่นป่วนเขาอยู่อย่างนี้แหละครับ เล่นอย่างนี้แหละ มึนๆของเราไป โอเคเขามีตายไปบ้าง กลับบ้านบ้าง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหธนูไฟเราโอเคนี่ใช่ไหมสรุปคือมาเล่น wrathnar หรือมาเล่นธนูไฟครับ ยิงเลยครับผมเปิดเหล็กครับ เปิดเหล็กเปิดโล่ครับ เอ้าวาน่าเขาก็ตายแล้วนี่ เป็นเรื่องเป็นราวกันไป บึ้มหายไม่หายด้วย นี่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 ตรงนี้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 นี่พี่อาร์มอยากจะรู้ว่า skill ของ wrathnar เนี่ยจะสามารถใช้ <laughs> สรุปคือไม่ได้รู้อะไรสักอย่าง เออยิงยิงกันเข้าไป เปิดเหล็กเปิดโล่ฟ้าปากโอ้โห skill สุดยอด Lava Quake ครับ เวลาอัพ temple แล้วใช้ Lava Quake เนี่ยถือว่าไม่ธรรมดาสุดจริงสุดจริง ใช้ได้ใช้ได้ นี่ขนาดพี่อาร์มใช้มั่วๆซั่วๆนี่ก็ <laughs> ใช้ skill นี้ตีป้อมได้ไหม ไม่ได้เนาะ ทำไม skill wrathnar มันอลังการงานสร้างอะไรขนาดนั้น อ่ะจบไปก่อนครับ แม่ทัพ wrathnar wrathnar จะเก่งก็ต่อเมื่อมี Lava Quake เนาะเดี๋ยวก่อนมีใครชวนพี่อาร์มไปเล่นเนี่ยไหนกันเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีเพื่อนด้วยเหรอ <laughs> ใครวะเนี่ย เอา ลองดูเออนี่เขาพี่อาร์มก็ไม่เคยเล่นแมตช์คู่สักทีนะ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เอาล่ะแมตช์คู่ของเราเนี่ยขอบอกเลยว่าไม่เคยเล่นมาก่อนโอ้โหเงินเบิ้มครับ temple ก่อนเลย เราไปยึดป้อมกลางก่อนครับ เพื่อสร้างความได้เปรียบครับโอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่ใจเย็น เราจะตายไหมเนี่ย ตายครับผมเหลืออะไรล่ะ เราเอาวาหน้าออกมาเลยแล้วกันนะครับอ่า temple สร้างแล้วอัปเกรดสร้างเร็วบ้าง โอ้ เล่นแบบนี้เงินมันจะเร็วกว่าปกติ โอ้เขาโจมตีเลยครับ โมโลไคครับผม เราไม่มีอะไรช่วยเพื่อนเราเลยครับ เราเปิด heal ให้ได้นะ ถ้าพูดถึงเนี่ย งั้นพี่อาร์มไม่ทำอะไรละ พี่อาร์มสร้างแต่นักธนูเลยดีกว่า โอ้ผีเพียบ อ๋อโมโลไคมันเสกผีอย่างนี้ได้เนาะ มาเลยครับผม เปิดเหล็กครับ หวดหน้าเข้าไป เปิดเหล็กเปิดโล่ครับ เราก็มีเหมือนกันครับ ของเขาก็มีเป็น Spear Lord มา อือนี่แน่ Spear Lord หรอ จริงๆพี่อาร์มอยากไปฆ่าคนเก็บแร่เขาว่าได้ไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยกระโดดใส่อย่างเงี้ย กระโดดใส่อย่างเงี้ยปากหายเนี่ย เอาคนเก็บแร่ดีกว่าครับ แล้วก็เอาอะไรอีกดีอ่าอัปเกรด temple เหรอ อัปเกรดสร้างเร็วดีกว่า เปิดเหล็กใส่เข้าไป โอ้โห เพื่อนเราสุดยอดเลย เอาโมโลไคมา spam damage นะครับ แล้วถ้าเกิดเราเล่นโมโลไคแบบนี้เราเล่นแบบ Reanimator ด้วยมันก็จะโหดกว่านี้ใช่ไหมล่ะ อ่าโอเค โอ้ อะไรกันเนี่ย <laughs> แตกโอ้ spam unit โหดครับจริงๆ wrathnar นี้มันตึงมากเลยนะสร้างเป็น wrathnar เนาะแล้วก็วิ่งเข้าไปหวดไอเนี่ยหวดไอพวกแบบหกคนเก็บแร่อะไรเงี้ยเนาะอ่ะโอเคครับผมเราก็ไปลุยกันต่อเลยไปพี่เก็บคริสตัลพี่คนนี้ไม่ต้องทำอะไรเก็บคริสตัลอย่างเดียวมาเอาป้อมกลางให้ได้ก่อนครับตอนนี้ได้เหล็กใช้แล้วฝั่งเขาก็คนเก็บแร่ใช่ไหมปากเราก็ตีเป็น area นะครับผมเขากลับบ้านเหรอโอ้เขาก็ต้องเขามีเป็นไอ้นี่มาให้คนเก็บแร่เอ้ยไม่ใช่นักนูนะครับอาชิดอนนะครับฝั่งเราถอยก่อนจริงๆเปิดเหล็กก็ได้นะเปิดเหล็กเปิดโล่เข้าไปตีเออนี่ไงได้แล้วครับเพราะว่าเรามีคริสตัลสองร้อยแล้วเขาจะยิงเราใช่ไหมล่ะเราก็เปิดเหล็กเลยครับ เปิดเหล็กวิ่งใส่ครับแล้วก็เปิดโล่ครับเพื่ออะไรครับเพื่ออะไรก่อน กลับบ้าน กลับบ้านยาวๆเรายังไม่มีนักนูเนาะเขาจะเอาป้อมกลางเราไหมเอาแหละแต่เราก็ไม่ว่ากันครับเรากลับเข้าบ้านเลยเติมเลือดก่อน โอ้เขามีสติ๊กเกอร์ส่งมาหาเราด้วยนะแล้วเราก็ส่งสติ๊กเกอร์หาเขาได้ใช่ไหมแล้วก็ขึ้นเป็นนี่เลยครับผมเจ้าชายแม่ทัพ wrathnar นี่จะเป็นเจ้าชายอย่างเดียวเลยอ่ะฮิวกันเข้าไปเฮ้ยเดี๋ยวคิดตันไม่มีฮิวไม่ได้ใครก็ได้เอาคิดตันมาแล้วนะเออมาละคิดตันมีฮิวได้แล้วครับถ้าเขาตายไปสองตัวแบบนี้เราก็น่าจะพอสู้ได้งั้นเราลองไปอย่างเชิงเขาดูแล้วกันนะครับโอ้ฝั่งเขาเป็นไอ้นี่เนาะเขามาเป็นสเปียร์ตอนนะครับเราจะสู้เขาได้ไหมล่ะเขามาเป็นสเปียร์ตอนแบบนี้สู้ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ที่แน่ๆ wrathnar เรามาแล้วนะครับในเมื่อ wrathnar มาแล้วก็ลุยเลยครับไป เปิดเหล็กเปิดโล่เราไปเอาคนเก็บแร่ครับ unit ธรรมดาเราไม่เอาอยู่แล้วเราคนเก็บแร่ครับ ปากปากนั่นแหละปากเราคนเก็บแร่ เออ ทำไมเราจะต้องไปสู้กับไอ้พวก unit ทหารเราเอาคนเก็บแร่เลยครับเราตึงครับ โอเคแล้วเราจะสู้เขาได้ไหม <laughs> คือเราได้คนเก็บแร่เขาก็จริงแต่ทหารเราก็ตายไงแล้วลาหน้าเราอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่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 ตอนนี้เราเหลือนักนูอยู่สองคนเราวิ่งไปยิงเล่นๆได้ไหมอ๋อเขาก็ไม่ทำอะไรเราเหมือนกันเนาะเอาเวลาหน้าเราเดินมาถึงนี่แล้วนะครับไปไปกวนเขาดีกว่าครับไปป่วนไปป่วนไปป่วนเขามีคนตั้งรับหน้าบ้านไหมไม่มีฮะเขาก็ไปรักษาเหมือนกันเนาะรักษาตัวเองโอ้โหพี่พี่ใจเย็น เออตายนั่นแหละเราอะตายเราไม่มี unit ที่แท้งเลยนะครับแต่ก็อยากได้ sickle ward ไปวิ่งไปดูเขาเหมือนกันนะว่าเขาทำอะไรเนาะเราต้องการที่จะใส่ใจเขานิดนึงโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวถอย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 สู้ไม่ได้หรอกเราอะ <laughs> กลับบ้านดีกว่าเอาละแวบปาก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 โอเคแล้วก็ขึ้นไปเลยวืบ เป้งโอเคไปลุยเลยแล้วก็ตรงนี้ฮิวฮิวมันตรงนี้แหละเปิดเหล็กเปิดฮิวอยู่ตรงนี้แหละครับร้านหน้าได้ฮิวอยู่คนเดียวคนอื่นไม่ได้ฮิวเลยแล้วยังไงต่อของเราต้องทำอะไรต่อครับของเราก็บุกเขาไม่เข้าเหมือนกันนะถ้าพูดถึงนะครับก็ไม่แน่เราอาจจะบุกเข้าก็ได้นะเราก็เปิดโล่ดิใช่ปะเปิดโล่แล้วก็ตีครับแล้วก็ปักปักปากปากปากโอ้โหไม่โดนใครเลยปะโถเอ้ยเฮ้ยอะไรกันเนี่ยแล้วก็เปิดฮิวทันไหมเนี่ยเปิดฮิวทันไหมก็ทันแหละ ไม่ทัน <laughs> ซวยเลยทีนี้เราจะสู้ยังไง แล้วเปิด heal ไปเพื่ออะไรเนี่ยทำทำเพื่ออะไรก่อนทำอะไรลงไปรู้ตัวบ้างไหมเนี่ยไปครับ ลุยกันต่อ เราจะเปิด โล่และเปิดเรกเออนั่นแหละก็ตีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่หรอกครับแต่ก็อาศัยยิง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 เอา ถ้า Second Ward เราตายเราก็กลับบ้านนะ แต่กว่าจะตายก็คงนานอยู่ แล้วนี่ไงตายละกลับบ้านเลย เราจะบุกเป็นครั้งสุดท้ายได้หรือยัง เขาก็ไม่ยอมแพ้แล้วด้วยนะ แสดงว่าเขามีทีเด็ดนะครับ แต่เราอะไม่มี เอ้ยไม่มีมีเราก็มีทีเด็ดนี่ไง wrathnar ครับ ก็เหมือนเดิมครับ เปิดโล่ เปิดเลก แล้วก็เปิด skill ปาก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  หวดหน้าเข้าไป หวดก็เออเขาพยายามที่จะสู้กับเรานะครับ แต่ว่าเราก็เราก็สู้เขาได้แหละหน่อยนึง หูฟ้าผ่าเปี้ยงผ่าเปี้ยง ฟ้าจาก tower ของเรานะครับ อ้าวเรียบร้อย เสร็จแม่ทัพ wrathnar หูตึงตึง ไม่ได้ชนะง่ายๆนะเนี่ย แต่มันก็เกิดจากการที่เราเลือกกองทัพบ้าๆบอๆแบบนี้มานั่นแหละนะไท Second Ward ตัวนี้มันเปลี่ยนเป็น Third Ward เอออย่างเงี้ยมันจะโอเคหน่อยนะครับเฮ้ยครับผมและนี่ก็คือแม่ทัพ wrathnar นั่นเองนะ สนนราคา หนึ่งร้อยห้า บาท สัปดาห์นี้เปิดให้เล่นฟรี ซึ่งก็แน่นอนว่าพี่ยังต้องเติมมาซื้อแน่นอน แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้เพราะตอนนี้เล่นฟรีอยู่แล้วผมสำหรับวันนี้พี่อาร์มเมอร์และเกม Stick War Saga ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันโอกาสหน้าครับกับการดัน rank นั่นเองบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ